เรียกหันบ้างแต่พอไปเจอคนอื่นเรียกไม่เท่าไหร่ก็ไม่หันไม่สบตาคนอื่นแก้ยังไงดีคะเขากลัวนะคะเขากลัวคุณแม่ เด็กยัง ไม่ชำนาญในการจ้องหรือสบตากับเราเลยใช่ไหม การจ้องหรือสบตากับเราก็ยัง ไม่ได้เต็มร้อยอ่ะการที่เขาจะไปจ้องหรือสบตาคนอื่น ก็จะเป็นเรื่องยากแล้วนะอันนี้คือ เรื่องธรรมชาติที่เขาแบบ กลัว รู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกแบบใครอะนะคะแล้วสิ่งเขาวิจัยมาแล้วนะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเด็กนี่คือหน้าตาของมนุษย์นี่เอง หน้าตาของเรามีอะไรบ้างคะมีคิ้วมีตามีขนตามีฟันมีจมูกมีปากอุ้ยอะไรก็ไม่รู้อะ นี่ ถ้า บางทีมีขนตาเด้งๆงอนๆยาวๆก็เด็กก็จะจ้อง ชอบบ้างไม่ชอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของ โหมดปกป้องตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาเล่นกับลูกให้ลูกรู้สึกสบายใจและเป็นสุขใจก่อนนะคะแล้วก็การพาไปพบปะผู้คนทักทายผู้คนโดยที่เรานะคะเราทำตัวสบายๆทักทายผู้คนสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามีคนมาทักเขาแล้วเขาจะเบือนหน้าหนีบ้างช่วงแรกๆก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาปกป้องตัวเองและเขาอาจจะไปเจอแบบว่าผู้ใหญ่เข้ามา อะไรอ่ะมี จับแก้มมาขยำหน้ามาจับตัวเขาแรงๆเขาไม่ชอบนะคะ เราเหมือนกันแล้วเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเวลาจะเข้าหาเด็กแต่ละคนหรือลูกใครก็ตามนะคะดูก่อนว่าเด็กชอบอะไรไม่ชอบอะไรสนิทกับเขาแค่ไหนนะคะเพราะบางทีอาจจะทำให้ตัวเด็กเองตกใจนะคะ
Okay, okay, okay.